อยู่ครับสวัสดีครับเบอร์หนึ่งนะครับพรรคผู้หญิงหน่อยน้องน้องเอาไปให้หรือยังไงอ๋อยังใช่ไหมครับ
ไทยสร้างไทย
ฝากด้วยพี่เปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับมาตัวเป็นเลยไม่ได้อยู่แต่บนป้ายเลยพี่นะ
ไทยสู้
สวัสดีครับครับขอบคุณครับ
ทำให้ประเทศไทยคนดีคนนี้
เบอร์หนึ่งด้วยนะ คะ
ประสบการณ์สามสิบปีการันตีทุกนโยบายที่มี
ค่ะ
ซื้อเท่าไรก็ได้คืน
ฝากด้วยครับพรรคของคุณหญิงหน่อยฮะ เลือกเบอร์หนึ่งได้สุดารัตน์ไปทำงานนะครับพี่เปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับพี่ครับขอบพระคุณครับเบอร์พรรคคือเบอร์สามสิบสองนะฮะเบอร์ตัวนี่คือเบอร์หนึ่งนะครับพี่ขอบพระคุณครับครับครับ ให้น้องด้วยเนาะเดี๋ยวพอดีนักข่าวกำลังจะฝากมาอยู่ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากมากครับ
สวัสดีค่ะ
เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์สามสิบสอง
เบอร์หนึ่งครับ
สามพันบาทบำนาญประชาชนผู้สูงวัยทุกคนจะอยู่อย่างนี้ ขอรวมพลัง พี่น้อง
ครับได้แล้วครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับเปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับเปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะคะเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งนะคะ ฝากด้วยค่ะอ๋อได้ได้
ก็หาเสียงไปเดี๋ยวก็เดินตามนะ
เอส เอ็ม อี Startup ได้มั่งคั่งยั่งยื
test ทดสอบทดสอบเสียงไม่ออกนะ
เลือกพรรคไทยสร้างไทย โปรดเลือกพรรคไทยสร้างไทยสู้จะรักและทำให้
ครับ สุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ
ฝากนโยบายพรรคคุณหญิงสุดารัตน์นะคะ
ครับ เลือกเบอร์หนึ่งได้ที่สุดารัตน์ไปทำงานครับครับขอบคุณครับ เบอร์หนึ่งครับเปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับครับขอบคุณครับใบมีอีกไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับครับเบอร์หนึ่งครับ
แนะนำนะคะกับพวก
เปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับ
พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ขอบคุณครับ
ออกมาจากป้ายเลยนะคะวันนี้
การสามสิบปี
น้องเอาให้แล้วใช่ไหมฮะน้องเอาใบให้แล้วใช่ไหมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องเอาให้แล้วใช่ไหมครับฝากด้วยครับเบอร์หนึ่งครับเปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับพี่ครับครับ
ทำขนมข้าวต้มโอ้โหขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเปลี่ยนลำปางไปด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณชัยวัฒน์เบอร์หนึ่งนะคะไทยสร้างไทยหญิงหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นโยบายหลักๆของเราถ้าหากว่ามองดูสภาพที่เราไปหาเสียงมาแต่ละพื้นที่เนี่ย เราคิดว่าคนลำปางตอนนี้ต้องการอะไร
ครับ ตอนนี้ลำปางประเด็นปัญหาของจังหวัดลำปางคือเอ่อ สองในสองในห้า อาจจะเป็นหนึ่งในสามเลยก็ว่าได้ว่าตอนนี้จังหวัดลำปางส่วนใหญ่เราเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากเลยเพราะว่าเด็กจบใหม่ทั้งหลายส่วนใหญ่จะเรียนจบแล้วก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่กรุงเทพไปอยู่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังอมตะนครหรือไปอยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ คนที่อยู่ในพื้นถิ่นที่จังหวัดลำปางจริงๆอ่ะเหลือแต่เป็นชุมชนผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นบำนาญประชาชนของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ของพรรคไทยสร้างไทยคือเดือนละ สามพัน บาท ทุกๆเดือนนะฮะไม่ไม่ใช่แค่แบบให้ครั้งเดียวแล้วจบทุกๆเดือนเนี่ยก็คือจากเดิมที่บำนาญประชาชนของของรัฐบาลที่ให้คือเดือนละหกร้อยบาทไม่เพียงพอฮะ ไม่เพียงพอให้เขาอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
ทางพรรคไทยสร้างไทยโดยคุณหญิงสุดารัตน์ก็เลย top up เข้าไปอีก หกร้อย top up เข้าไปอีก สองพันสี่ร้อย เป็น สามพัน สามพัน เขาอยู่ได้ละสบายละ ที่เราคิดในส่วนของบำนาญประชาชนเนี่ย คิดแบบ ทรีหกสิบ คือสามร้อยหกสิบองศา ได้ทั้งผู้สูงอายุด้วยได้ทั้งกลุ่มลูกหลานลูกหลานได้อย่างไรลูกหลานทำงานจบใหม่ไปบรรจุทำงานได้หมื่นแปด สองหมื่นประมาณเนี้ยถ้าไปทำงานอย่างพวกนิคมอุตสาหกรรมเงี้ยอยู่แหลมฉบังอะไรเงี้ยค่าเช่าหอว่า หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน น้องเหลือเงินอยู่ประมาณสักหมื่นสองประมาณนี้หรือหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยต้องส่งเงินกลับมาบ้านอีก สามพัน น้องแทบไม่เหลือเพียงพอที่จะดำรงชีพเลยหรือไม่สามารถที่จะสร้างรายได้หรือ สร้างเนื้อสร้างตัวในในวัยทำงานของเขาได้เลยแต่ในส่วนของ แต่ในส่วนของของในส่วนของบำนาญประชาชน สามพัน บาท พ่อได้ สามพัน ละ แม่ได้ สามพัน หมายความว่าไงหมายความว่าบ้านนี้ได้ หกพัน บาทละ น้องๆทำงานเก็บเต็มที่เลย หมื่นแปดพัน สองหมื่น เราไม่ต้องส่งมาบ้านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นพะวงกันที่บ้านละน้องก็สามารถสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวในวัยทำงานได้ที่บ้านก็มีความมั่นคง
ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจสามารถซื้อสินค้าสามารถจับจ่ายในพื้นถิ่นได้เลยอะไรเงี้ยฮะอันนี้เป็นบำนาญหลักๆของเราเป็นเป็นนโยบายหลักๆเรื่องเรื่องบำนาญประชาชนของคุณหญิงสุดารัตน์นะฮะครับ
ค่ะคือตอนนี้คือเราจะมองด้านเศรษฐกิจเป็นหลักก่อน
เศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญ
ที่ที่ที่จะนำนำนำเสนอให้กับประชาชน
ถูกต้องครับแล้วลำปางอ่ะมันต้อง มันต้องจบสักทีกับคำว่าเป็นเพียงแค่เมืองผ่าน หลายท่านพูดว่าลำปางเป็นเมืองที่หยุดนิ่งไม่หมุนตามกาลเวลา
ค่ะ
มันต้องพอได้ละ มันต้องพอละคนลำปางเก่งๆเยอะนะฮะ ที่ผมไปเจอในแวดวงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่บริษัทข้ามชาติเด็กลำปางนั้นเลย เด็กจบจากบุญญาวาสเด็กจบจากกัญญาณีเด็กจบจากอัสสัมชัญเทคนิคใช่ไหมฮะอาชีวะหลายๆคนเลยเป็นผู้บริหารระดับสูงนะฮะ ขององค์กรทั้งองค์กรในประเทศ บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่อ่ะผมยกตัวอย่างเลยก็ได้อย่างพวกชอการช่างอิตาเลียนไทย ไทยเบฟ เอ่อ ซี พี อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบริษัททุนข้ามชาติมาอย่างเงี้ย ผู้บริหารเป็นคนลำปางนะฮะเด็กลำปางเราเก่งมากมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องดึงคนลำปางอ่ะเก่งๆอ่ะกลับมาพัฒนาบ้านเกิด
อืม
กลับมาช่วยกัน
อืม
brainstorm เฮ้ยเราต้องดึงเม็ดเงิน เม็ดเศรษฐกิจเข้าสู่จังหวัดลำปางรอแต่เพียงภาครัฐคือด้วยความที่พอเป็น nature นักการเมืองอ่ะเขาจะมองแต่ว่ารองงบประมาณสนับสนุนจากส่วนกลาง รองงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐจริงๆแล้วอ่ะผู้สมัครหรือตัวแทนของประชาชนน่ะตัวแทนของราษฎรเขามีอีก way หนึ่งที่ต้องทำนะ เขาคือพรีเซนเตอร์ของจังหวัดนะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เขาสามารถที่จะนำเม็ดเงินจากนักลงทุนข้ามชาตินักลงทุนจากยุโรป อเมริกา หรือฝั่งเอเชียบ้านเราหรือแม้กระทั่งตะวันออกกลางซาอุใช่ไหมฮะอาหรับเอมิเรตส์อะไรเงี้ยดึงเม็ดเงินเข้ามาลงทุนไม่ใช่ว่าคุณจะรอมือแต่แบบรองงบประมาณจากส่วนกลางอย่างเดียวมันมันไม่เพียงพอ คุณต้องคุณต้องเป็นทั้งนักพรีเซนเตอร์เป็นทั้งนักขาย แล้วคุณต้องเป็นนัก strategy นักวางกลยุทธ์ให้กับจังหวัด แล้ว brainstorm มาเด็กเก่งๆของลำปางกลับมากลับมาพัฒนาบ้านเกิดกัน เนี่ยคือสิ่งที่ผมตั้งใจว่ามันถึงเวลาละลำปางต้องเปลี่ยน เป็นพลังงานขนาดใหญ่ของของประเทศอะอยู่ที่จังหวัดลำปางแล้วทำไมเราเราไม่สามารถลดค่า เอฟ ที เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะไรเงี้ย มา brainstorm กันดิมาคิดดูอ่ะมันมี solution ไหม มีมี solution ทางออกไหมเฮ้ยถ้าทำตัวเนี้ยสามารถดีดราคาลงมาได้นะ ลงมาได้ยี่สิบสตางค์นะอ่ะถ้าทำใน way นี้ลงมาได้อีกสักสี่สิบสตางค์นะอันนี้ไง คุณต้องมานั่งมาตกผลึกด้วยกันมา brainstorm มาหา solution หาทางออกต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความตั้งใจแล้วก็เป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดคือช่วยกันเถอะ ดึงคนเก่งกลับมาลำปาง มันถึงเวลาแล้วครับที่ที่ลำปางจะต้องเปลี่ยนแปลง ลำปางต้องไม่เป็นเพียงแค่เมืองผ่านอีกต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ